มีกันอยู่ซ้ำนี่นะแม่
เออ เซตเซตมองผมมันตัดมาไหมนั่น
เอาคือบ่มีเหงื่อ
ฮะ
ไม่มีเลย
ดูข้างในไหมล่ะ
อยู่ที่หน้าอกพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็กหน่อยสิบแปดบวกนั่นแหม่หน้าผากมองหัวลานแย่แล้วนั่นแหม่ โอ้ยเอาละ เขาว่าเป็นอย่างนี้คอยพี่ แล้วล่ะบ่
แล้วแล้ว
บ่วังหนึงนี่บ่ประทับใจไปไหน
เปียง
อย่าง
เพลงฮักแหมเจ้าร้องผู้เดียวบ่ได้มันต้องมีซ้ออยู่ข้าง
เออ
เอาไหมจาน
ไม่ พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตอนแรกพี่ก็คิดว่าเขาจะอยู่ที่นี่
อ้าวตอนนี้เขาอยู่แล้วไงเอาใหม่
มีหลอบแก่โตน้ำบ่ เอาเอาดีๆเด้อ
เอาดีๆเด้อเฮ้ยเอาดีๆช้าๆนะครับ พ่อแต่ใดยังกายได้สูดอายกินเจ้ากะหลงมัวเมาหำขนึงแต่น้ำนองอยากใส่จับตาจ้องยันทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย ใจเพพังตั้งแต่ครั้งแต่ข้าวก่อนให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุกเรื่องที่ผ่านที่ทำให้ใจมันปวดร้าว
จนมาพ่อเจ้าคนไข้เจ้าผู้งามว่าปานแต่
เจ้าผู้งามไว้ปานแต้มให้ขอแนมในจักวางซอยสุบใจที่เพพังลาพนางคนไข้สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกาย
เป็นไปได้บ่คันน้องสิขอไปเคียงกายคันอายบ่มีภัย
คันเจ้าบ่มีภัย คันเดนางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่สรับใจไอ้ไว้แน่บทดูแลในเด้อคำยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนไอ้กะสิหอม เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
ถ้าพี่ทำอะไรไม่ได้ต้องช่วยพี่ คนงาม พอแต่ใดย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมาหำขนึงแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องย่านทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย เจ้าผู้งามน้องปานแต่ไอ้ขอแนมเบิ่งจากข่าวซอยสุบใจที่เพพังลาพนางคนไข้
สิเป็นไปได้บ่คันน้องสิขอไปเคียงกายคันอายบ่มีภัย
สิเป็นไปได้บ่ ขันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่สายรับใจไอ้ไว้แน่สิดูแลบ่ลาไหล
น้องสิขอถนอมซ้อมอายจนมือตาย
อายสิคอยถนอมซ้อมเจ้าฮอดมือตาย
สิโกไฟแม่นทางใจก็ยังบ่เศร้า
ก็ยังบ่เศร้า
ก็ยังบ่เศร้า หัก
หัก พี่ว่ามันต้องกอดนะ
ฮะ
พี่ว่ามันต้องกอด
กอดเลยกอดเลยกอด
คนงาม
หอมเลย เออรถลงมาเนี่ย อสมอยู่ใส่กันรถลงบาทเลยคนเนี่ย มุเจ้าก็เฮ็ดคักพูด
เอา คอยยันเจ้าพ่อพ่อใจเนาะ
อุ้ยแต่ข่อยยังจำนี่ซุปอยู่ทางบ้านที่จำได้
ลูกบ้านก็อยู่จังใดนะบัดนี่
โอ้ยว่าข่อยหายใจบ่อิ่มมันความดันขึ้นนี่เลยติ
เจ้าอยู่ผู้เดียวเตะไม่ยายซี่ไปใส่บิกกี้ไปใส่นี่
เออ จ้าซุปนั้นไม่ล็อกลักกอดกันอยู่ข้างหลังกู
ยายตรงเด้
จ้า จ้า
ปล่อยมาตายผู้เดียว
โอ้ยศพกูจะเป็นสีชมพูบ่เนาะนี่ กูเจ้ากะเฮ็ดคักโพด บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทมันเกินคุ้มหมดเลยนี่
เกินคุ้มบ่
เกินคุ้มอีหลี กอดก็กอดอีหลีหอมก็หอมอีหลีไปมันนี่
เอา
อายแล้วว่าเวลาเราแสดงอะเราเฮ็ดให้ให้มันคือจริงอีแล้วตัว
ไม่แต่ก่อนพี่แสดงแต่วันนี้พี่จริงจัง
เริ่มแก่เริ่มแดดขึ้นสู้มือแล้ว เพิ่นมักที่เผือเนาะ หืนเนาะเจ้านี่เนาะโอ้
เอา
น้ำลาย ขนาดโอ้
ยาดมเขียวเกิดจากอะไร
ยาดมเอวีพูดได้นี่ ชิคเด อาชิคชิคชิคชิวะ ชิคชิวะ ว้า
วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้วันนี้มีตลาดนัด เอ บี ด้วย
ครับ
เอ่อเยอะมากมายไอติม
นี่คือ คือ ใช่ครับ
ขนมครก
พลังของบ้าน เอ บี หยอดกระปุกเพื่อที่จะสนับสนุน
ใช
งานแบ่บนี้ฮะหลายอย่างทั้งไอติมอาหารขนมนะครับ
ขนมแม่แตนด้วย
ขนมแม่แตนด้วยนะครับ แล้วก็ ลูกชิ้นนะครับเครื่องดื่มต่างๆ
ลูกชิ้นแม่นัทค่ะใช่เครื่องดื่ม
ขอบคุณมากมายนะครับ
ทุกๆอย่างวันนี้เป็นแรง support ที่หลายๆคน พร้อมแล้วก็ยอมที่จะทำเพื่อเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณมากๆที่ทำให้มีวันนี้
ขนาดงานไล่สดยังซ้ำนี่งานแต่งกินฟรีโลกท่านนี่จะซ้ำใด กินบ่กินแต่เล็กน้อยแดนเซอร์ไทยบ้านนอนจะแบ่งกับมากินนะเบิดบาน แต่ประดันกับว่าท่านเบิดด้วยจะคิม เต็มถังมูยูอยู่คือเก่า
เบิร์ดบอ
เอา
ครับ
กราบขอบคุณพี่น้องอีพี่นาสิเลี้ยงโต๊ะจีนบอกเพิ่น
ยัง การแสดงไม่ได้มีแค่นี้
ใช
ค่ะ
่
นะครับเรายังมีอีกคู่หนึ่งที่น่ารักมากมาย
น่ารักมากๆน้องสาวกับน้องชาย
แมนครับ น้องสาวของน้องไส้เครือข่ายเดียวกัน
ซึ่ง แมนซึ่งถือว่าเป็นคู่รักแห่งปีก็ว่าได้
เอา
เขาน่ะรักกันจริงๆมั่นกันแล้วหรือเปล่าแต่คู่นี้เล่า วันไหนล่ะ วันไหนนะ วันไหน
<laughs>
บอกวันไปเลย
<laughs> ไอ้
ไม่หยัง
ฮะ
บ่มีคำตอบ
พี่พี่พี่ไม่ชอบดาว รถพี่ยี่สิบกว่าคันพี่ซื้อเงินสด
โอ้เบาอยู่นี่สิว่ามันสิแตงเลยว่าฉันเอาไป
เป็นยังไง
เอาเจ้าสิ ขันสิแตงอีหลีบ่ต้องจัดอยู่นี่
ฮะ
จัดอยู่โรงพยาบาลเลย
<laughs>
อีหลี
เป็นยัง
คือผู้ใดพร้อมสวอยนี่ก็ยัดเข้าโรงพยาบาลเลย
ถ้าเฉพาะบ้าน เอ บี นี่บ่คันได้ฝืนอยู่เด้
อีหลี
หลายงานต่อกันต่อกันนี่ คือจะบอกว่าไม่เคยรู้ล่วงหน้าจริงๆว่ามีงาน
ครับ
ร่วมกันนะคะก็เป็นงานไหนที่สามารถไปได้แล้วก็สามารถขึ้นเวทีกับพี่บอยได้ก็ ก็ก็ไปนะคะ
ค่ะ
มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่าเอออาจจะเจอกันบ่อยหน่อยแหละช่วงนี้
ครับ
ค่ะ
เอาตอนนี้นี่ คนอยู่ในกลุ่มสองหมื่นแล้วเด้
ฮะเป็นยังไง
ครับ
สิเฮ็ดหยังกันบัดนี้เอา
<laughs> ซีเฮ็ด
เอา
เฮ็ดหยัง จูปากกัน เอา
แจก
อุ้ย
แจก
ก็จะเห็ดคักแท้
เดี๋ยวจินตนาการสูงโพด
เอาคนสอง
เจ้าเบื้องหนังหลายได้นี่
เอาจนมากับญี่ปุ่นแหละส้มบะใส่เกิบแล้ว
เจ้าเบื้องหนังได้นี่
อาจจะบอกแล้วเอาเอาเฮ็ดจังไหนเอาเฮ็ดหยังกัน หอมแก้มบอก
มันยังมีอีกหลายมันบอกให้ได้จบซ้ำนี่เด้
พุดพุดเอ้ยอย่าฟ้าวมือนี้มันครบสองมือแล้วพุดซ้ายหอมเดี๋ยวนี้บางนึงนี่ ต่อไปเฮ็ดหยังเอา ผู้หญิงไงผู้หญิงเฮ็ดหยังหอมอยู่บ่ หอมบ่เอา หอมบ่ หอมบ่ โอ้ยเจ้าเฮ็ดเสียงนี่ พออยู่ยาก
แอดมินหอดสองมือนี่หลีบอกคะ
เอาบ่หอดกันยังหน่อยซ้ำนี่ซ้ำนี่ซ้ำนี่ หอมจ้าจ้าหอมเลยจ้า อีกที
หนูต้องมาอยู่ฝั่งนี้เด้
ไม่ไม่
สิว่าติดโควิดบอกคะ
โควิดเยี่ยง โควิดเยี่ยง
เอา
โอ้ย อ่า
บ่ได้
เกือบแล้ว
แบบนี้บ่ได้อยู่ พี่เจน
หอมตั้งนานก็จบแล้ว นี่ยังก่อกอดอีกดิ กอดอีก
ผู้ใดบอกเจ้า
เน่
ใส่
เน่แม่อันนั่นเลย
พี่เจน
เจเจนไง เจนค่ะหนูชื่อเจน
พี่เจน พี่เจนนี่มาเพื่องานนี้เลยนะนี่
หนูชื่อเจนมากับบอยแล้วก็มากับแอน กอดทั้งหลังจ้ามาจังฟิน
กอดอีกบ่
กอดทั้งหลังจ้ามาจังฟิน
ให้หนูเนี่ยนะกอดแล้วอ่ะ
เอา ให้สิกอดฉันตกลงกันที่ล่ะเป่ายิงสูบวะ
หนูเหรอ มันจะดีไหมเนี่ย
ชักกระเป๋า เศร้าเนี่ย
เฮ้ย
เป่าโพดเป่าโพดเพื่อนไม่แข็งเลย
บักบาด บักบาด บักผีซุปโคตรมึง
ผู้บ่าวไปยายซีได้นั่น
กูบอกว่าจะเสลนเสียงนี่กูอยู่มาเป็นอยู่ทางหลังคนน่ะ
เป็นหยังจะเป็น
แล้วบางงูอยู่ทางหลังเรียนตำกันอยู่เว้ย